ว้าว อุลต้า ได้รถใหม่ โอ้โห มองข้างหน้าดิอย่าก้ม โอ้โห คนมันหนักหรือรถมันมีแรงแค่นี้ โอ้โหควบสปีดแล้วเร็วๆโอ้โห จะไปไหนครับ นี่รถตำรวจใช่ไหมครับ รถตำรวจใช่ไหมครับ <laughs> ดิฟมาแล้วมา เอ้าหมาป่า หมาป่าอยู่ในรถ มา จะไปไหน คุณเต้ยไปไหนครับ
ไม่นักถูก
อ๋อขับให้นกดูอ้าวไป ถอย bye bye ก่อนต้า bye bye ก่อน bye bye ก่อนครับ
บ๊ายบาย
โอเค bye bye ต้าไปแล้วนะ โอ้โห รถคันนี้ วิ่งวิบากได้ด้วยนะใช่ไหมครับ โอ้โหโอ้โห โชคพังไหมเนี่ยโชคพังไหมเนี่ย อ้าวโอ้ย ชนน้ำกระเด็นเลย มามาหัวหัวระวังหัวโอเคเก็บไว้ไป อ่า โอ้โห ไปเลยพี่บากครับพี่บาก โอ้โหลงได้ด้วย speed ครับ speed สุดยอด รถตำรวจสุดยอดมาก วิ่งทางลูกรังได้ด้วย โอ้โหสุดยอดเฮ้ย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 ทางนี้นี่ จะมาเข้าป่าอย่างเดียวเลยมา ไปแล้ว วีวอวีวอ โบกมือบายบายให้หน่อย เฮ้ ไป รถตำรวจไปเก็บ อ่าไปเก็บเลยครับรถตำรวจ ปุ๊บ โอ้โห โอ้ยโอ้ย